ตามรายงานล่าสุดจากบัญชีวิเคราะห์ Lookonchain ได้ทวิตว่าปาวานยังคงเก็บสะสมเหรียญมีม PEPE และได้ทำกำไรจำนวนมหาศาลหนึ่งในนักลงทุนเหล่านั้น คือวาฬ shiba รายใหญ่ ซึ่งเห็นว่าเงินสะสมของ shiba เพิ่มขึ้นเป็นเกือบ สี่ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และเขาได้เปลี่ยนส่วนหนึ่งของ shiba ของเขาเป็นเหรียญ PEPE โดยบัญชีทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของ Lookonchain ซึ่งทำหน้าที่ติดตามกระเป๋าเงิน smart money ได้รายงานว่านักลงทุนที่ทำการซื้อและขาย crypto ในจำนวนครั้งละมากๆ ในการซื้อและขายเพื่อทำกำไรอย่างรวดเร็วที่สุด หรือที่เรารู้จักกันในนามของ Day Trade นั้น ได้มีรายงานว่าปาวาน smart money ซึ่งซื้อ shiba จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ตัวในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในราคา สองแสนสองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ วาฬตัวนี้ได้ทำเงินไปกว่า สามจุดแปดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากการซื้อ shiba inu ของเขา และวันนี้เขาได้เปลี่ยนส่วนหนึ่งของ shiba ที่ช้อนไว้ หกพัน ล้านเหรียญมีม เป็นเหรียญ PEPE เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยฝากฝั่งของกระเป๋าเงิน smart money อีกใบได้รับ PEPE ห้าร้อยสิบเอ็ด พันเหรียญสหรัฐเป็นเงินทั้งสิ้น แปดแสน ยู เอส ดี ซี เมื่อ ยี่สิบ ชั่วโมงที่แล้วและทำเงินได้มากกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเหรียญ meme coin PEPE ซึ่งได้สร้างจากอินเทอร์เน็ตมีมของ PEPE the Frog ได้แสดงให้เห็นถึงการเติบโตอย่างน่าประหลาดใจและเผชิญกับรายชื่อมากมายในการแลกเปลี่ยน crypto ขนาดใหญ่ ตอนนี้มูลค่าตามราคาตลาดของเหรียญมีมเข้าใกล้เครื่องหมาย หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์แล้ว ในขณะที่ยังอยู่ในอันดับที่ สองพันหกร้อยสิบหก บน CoinMarketCap PEPE กำลังได้รับชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในฐานะคู่แข่งสำคัญสำหรับเหรียญมีมธีมสุนัขยอดนิยมอย่างเช่น shiba inu หรือแม้แต่ Dogecoin และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ PEPE ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด CoinEx ล่าสุดตอนนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สองแปดสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมาถึง เจ็ดสิบแปดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เรายังคงมองว่าอนาคตของ PEPE นั้นยังคงค่อนข้างที่จะสดใสเนื่องจากกระดานเทรดเริ่มต่างพากัน listing เหรียญ PEPE เข้าสู่กระดานเทรดของตนในฝั่งของตัว shiba inu ล่าสุดตอนนี้ shiba มีการซื้อขายกันอยู่ที่ เก้าแปดสี่เจ็ดเก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้ติดลบไป หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เรายังคงมองว่า shiba นั้นยังคงเจอแรงกดดันอย่างหนัก ในฝั่งของทางเทคนิคเองตอนนี้ เอ็ม เอ เจ็ด ยังคงอยู่ห่างต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ สามสิบ วัน และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ